ครับกราบสวัสดี ช่วงบ่ายของวันที่ห้ามกราคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้ากราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่สอง ของทางช่องในมือนี้ครับพี่น้องครับ เดี๋ยวก็เลื่อนชี้แจงสาเหตุก่อน อ่างวดชุดเก่าๆคือได้ลงคลิปดูเดี๋ยวผู้ผ่านเข้ามาเมืองคลิปก็สิ อ่าว่าลงคลิปซ้ำซากครับขออ่าชี้แจงนะครับพี่น้องครับ กันเรื่องด้วยที่ลงคลิปไปเมื่อเช้าก็มี อันมีลูกค้ามี เอฟ ซี ทั้ง อ่าอำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมาเพิ่นได้ซื้องัวไทยผมไปงัวลูกคอกผมไปหนึ่งโคมเราเพิ่นเลยขอแยกงัวน้อยไปสี่ตัว อ่าบัดนี้มันก็เลยเหลือห้าตัวครับพี่น้องครับก็ต้องมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้ทราบ อ่าผมก็ส่งฟรีให้สองร้อยกิโลเมตรเช่นเดิมครับ บริการเก็บเงินปลายทาง นอกเหนือจากสองร้อยกิโลเมตรแต่พ่อแม่พี่น้องอยากได้ ก็ต้องออกค่าน้ำมันน้ำมันซอยผมครับค่ารถส่วนต่างก็ตามแต่ตกลงพูดคุยกันได้เด้อครับพี่น้องครับ อ่าฝากเบอร์โทรไว้ก่อนเพื่อท่านใดชื่นชอบอยากนำไปเลี้ยง ก็โทรมาหาผมได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงครับเบอร์โทรศัพท์ก็ศูนย์หกห้า สองศูนย์เจ็ด หกแปดแปดสี่พิกัดที่ตั้งคอกวัว ตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดอ่างวดเทียนนี้อยู่นี่ก็รุ่นอายุ ห้าเดือนไปหาแปดเดือนครับพี่น้องครับประกอบด้วยตัวผู้สี่ตัวเมียหนึ่ง อ่าขายยก ในราคาตัวละ สามพันแปดร้อย บาทหาตัวนี้ก็เป็นจำนวนเงิน หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทครับพี่น้องครับ อ่าตัวนี้สิใหญ่กว่าหมู่ตัวผู้ตัวนี้ครับ อ่านี่ตัวเมียตัวเมียตัวเดียวตัวน้ำหลังนี่ครับพี่น้องครับ มูนั่นก็เป็นตัวผู้หมดท่านใดหาขุน หาขุนระยะสั้นเด้อครับพี่น้องครับหาขุนระยะสั้นก็ล่องพี่ย่ามึง ง่วงกำลังดีครับพี่น้องครับขนาดผูกใส่ยางรถนี่ละลากยางรถอ้อมเลยครับ นี่ผูกไว้ไทยให้พ่อแม่พี่น้องในเมือง เมื่อนี้ก็หนึ่งหมื่นเก้าพันบาท หนึ่งหมื่นเก้าพันบาทได้ง่วหาโต อ่ามึงไปมึงไปน้ำกันซาซาครับพี่น้องครับ ไปลงไปไปน้ำหุ่นไปเดี๋ยวหันมาทั้งพี่ยังว่าย้อนแสงครับ บ่แยกเด้อครับพี่น้องครับบ่แยกเพราะมันเหลือซ้ำนี่หรอครับพี่น้องครับ ฝากพ่อแม่พี่น้องไว้เป็นแนวทาง หนึ่งหมื่นเก้าพันบาท ถ้า ไล่เป็นตัวก็ตกตัวละสามพันแปดร้อยบาทครับพี่น้องครับ ข้อดีของการเลี้ยงงัวรุ่นๆก็คือ อ่ามันบ่ตันครับมันใหญ่ไปหนาครับพี่น้องครับราคามันบ่ตัน อ่ากับอีกอย่างที่มัน ล้มหายตายจากก็ยังเหลือ อ่า เหลืออีก จุหนึ่ง เหลืออีกหลายตัวขึ้นมาสิไหมครับพี่น้องครับ อ่านี่ความคิดส่วนตัวผมผิดถูกอ่า แบบใดก็ต้องกราบขออภัยครับพี่น้องครับจะสวากันครับพี่น้องครับมันเป็น อ่านี่ครับพี่น้อง อ่าฝากไว้เด้อครับพี่น้องครับ ขายยกตัวละ สามพันแปดร้อย บาทห้าตัว ตัวผู้สี่ตัวเมียหนึ่ง รวมรวมทั้งหมดนี่ก็หนึ่งหมื่นเก้าพันบาทง่ายๆครับพี่น้องครับ อ่าบ่เข้าใจประการใดสงสัยประการใดหรืออยากเดินทางมารับเองก็มาได้ครับพี่น้องครับจับ จี พี เอส มายังที่ทำการอบตเลยครับ ของง่วงกับยุบห่างจากอบตหรอกครับพี่น้องครับ อ่านี่ฝากไว้เป็นแนวทาง สำหรับคลิปนี้จบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับกราบสวัสดีครับ